เรากำลังจะไปไหนกันคะน้องฮันนี่
วันนี้เรากำลังจะไปส่งของขวัญให้เด็กๆกันค่ะ
ไปกันที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวทุกคนมาตามชมกันเนาะ
นี่นะคะทุกคนเราก็มาถึงโรงเรียนวัดเมืองใหม่กันแล้วค่ะ วันนี้เราเอาของมาแจกให้เด็กๆกันนะคะ
สถานีต่อไปนะคะ ไปต่อกันที่โรงเรียนบ้านมา
มาโป
โรงเรียนบ้านหมากปกครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะที่สาว
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านป่าคลองชีพนะคะ ทางแม่จู้เอาของขวัญวันเด็กมาเพื่อให้น้องได้มีกิจกรรมแล้วก็สนุกสนาน ทางแม่จู้ก็เลยเข้ามาร่วมแจมตรงนี้ด้วยค่ะ
และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ไหนคะน้องจูเนียร์
โรงเรียนบ้านแหลมทราย
ตอนนี้อยู่กันที่โรงเรียนที่สี่แล้วค่ะ ยังมีอีกกี่โรงเรียนนะคะ ถ้าเกิดอยากรู้ตามไปดูกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปกันเลย ไปกัน ไป ก็หวังว่าน้องๆทุกคนนะคะ ที่ได้รับขนมเต้าส้อแล้วก็ทอฟฟี่ตัวนี้จากร้านคุณแม่จู้นะคะ จะมีความสุขในการรับประทานนะคะ สุขสันต์วันเด็กค่ะ